สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการใส่ใบตัดใบเจียของเครื่องเจียหรือว่าลูกหมูนะครับแบบไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับตามปกติแล้วเราใส่ใบตัดใบเจียเนี่ยทางเครื่องเขาก็จะมีประแจขันอย่างเงี้ยมาให้เราขันเพื่อให้ตัวใบเนี่ยมันมีความแน่นนะครับแต่ในบางกรณีนะครับเราหาประแจขันนี่ไม่เจอหรือว่าประแจขันเนี่ยมันหายแล้วก็เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องลูกหมูนะครับในขณะนั้นนะครับเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆนะครับ ในการใส่ประแจแบบที่เราไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับ ผมจะทดสอบใบเจียก่อนนะครับ เราก็ใส่ใบเจียไปตามปกตินะครับ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไป นะครับแล้วก็เราก็ไปล็อกตัวข้างหลังเครื่องเจียร์เนี่ยนะครับกดเอาไว้นะครับมันจะมีปุ่มล็อกทุกยี่ห้อนะครับ พอได้ล็อกแล้วนะครับก็ใช้มืออย่างเงี้ยนะครับให้เราจับนะครับจับใบตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ เอาฝ่ามือนะครับแนบไปกับไอตัวที่หมุนนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ บิดพอตึงๆมือ นะครับแล้วก็ปล่อย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วพอเวลาเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ให้ไอตัวปุ่มนี้มันเข้าล็อกแล้วก็เราก็ บิดมาทางนี้นะครับบิดมาทางนี้นะครับนี่ครับ ก็ออกแล้ว นะครับ นี่เป็นการใส่ใบเจียนะครับ ทีนี้เราใส่ใบตัดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ล็อกด้านหลังแล้วก็ เราก็ จับนะครับแล้วก็ ดึงตึงๆนะครับพอตึงๆพอแค่นี้ครับได้แล้วนะครับ เราออกก็ เอาออกแบบนี้นะครับได้แล้ว บางคนนะครับเขาก็ จับแค่ ตัวใบอย่างเดียวนะครับ จับแค่ตัวใบอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ถอดออกก็ดึงใบอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ยจะจับอย่างนี้เพราะว่า เราไม่ให้ใบเนี่ยมันบิดด้วยนะครับ ก็จับล็อกคอตึงมือนะครับไม่ต้องให้ตึงมากนะครับ แล้วก็ออกก็แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เวลาใช้งานลูกหมูหรือเครื่องเจียร์แล้วหาประแจไม่เจอนะครับเราก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้มาแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับวิธีการอย่างนี้เนี่ยบางทีช่างเขาไปทำงานนอกสถานที่เนี่ยครับเขาก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยบ่อยนะครับเราขันแบบไม่ต้องตึงมือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใบมันจะแตกได้นะครับวิธีการนี้ก็ครับก็สามารถนำไปใช้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานของเราได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ